น้อง ทางข่อยกำลังขึ้นนะพี่น้อง เห็ดปลวกจิกค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นแต่ว่าเห็นบ่ทันหลาย นี่ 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 พี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย หมานๆ แล้วพี่น้อง กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ขึ้นบ่ทันสุด มื้อนี้มีแต่เรื่องสวยๆ ค่ะ โอ้ย หมานรอบสุดท้ายเด้อบาดนี้ สวยบ่เบิ่ง สวยก็สวยนี่ หักมีดก็หักค่ะ ถืกเขาเจ้าให้กะนำ โอ้ย หลายแฮงมื้อนี้พี่น้อง บ่สำบายใจ มาพ้อนี่สำบายใจแล้วพี่น้อง โอ้ย มีดหักกะตอนเคลียร์เห็ดนี่ล่ะจ้า นี่ นี่ก็แม่น ขึ้น มื้ออื่นมาจอบใหม่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ดอกคือบ่ใหญ่บ่โตเนาะ ย่างผ่านรอบแรกบ่เห็นค่ะ หลบมาเคลียร์ถืกเขาเจ้ามาถิ่มไว้วันแม่น ถืกจังว่าสวยพี่น้อง จุ่มๆ ค่ะ พุ้นข้างในก็มี มีดก็หัก พี่ พี่ แน่นๆ พี่ ข้างในดอกบางงามนำพี่น้อง พี่น้องเนาะ ดอกบ่ใหญ่เห็นบ่คะพี่น้อง ลงไปข้างล่างก่อน โอ้ย พี่น้องเบิ่ง ปาด มันจุ่มๆ อยู่ค่ะบาดนี้ เฮ้ เฮ้ เฮ้ย เห็นบ่เนาะพี่น้อง เครือมันคุ้มนะพี่น้อง ว่า โอ้ย หัวแหลมๆ แม่นเบิดเลยบ่นะ นะพี่น้อง เก็บ เก็บ เก็บบาดนี้ โอ้ย นี่นะพี่น้อง โอ้ย แหลมๆ แม่นเบิดเลยค่ะ กำลังแทงขึ้น โอ้ยเนาะ สมเพชเวทนาตัวเองแท้เนาะ มือกวางกล่องไปนะ โอ้ย หลบไปเอามีดก็บ่ทันดอกพี่น้องพุ้นน่ะ แปะแปะปะปะเบิดละ มันสิค่ำกว่าแล้ว มีตูมให้มันเลย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเก็บนำกันเด้อ ลืมเอิ้น ข้าจะตื่นเต้น ครั้งแรกของปีค่ะ อู้ย บ่เห็น บ่ฮู้ว่ามันกำลังขึ้น เก็บอยู่ทางดีเด้อพี่น้อง กล้องบ่เห็น โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ขวัญเอ้ย เก็บครั้งแรกเลยค่ะพี่นี่ พี่น้องนี่ เห็ดปวกจิกค่ะพี่น้อง ขึ้นแล้วกำลังโผล่ค่ะ มื้อนี้เฮาได้ส่ำนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาจอบใหม่แต่เช้าๆเลยพี่น้องค่ะนี่ โอ้ย มื้อนี้ถือว่า โอ้ย สวยมาตั้งแต่เช้าพี่น้อง ตกค่ำมา โอ้ย โชคหมานเด้อพี่น้อง วานนี้มามีดก็หัก กีมก็บ่ได้วานนี้ โอ้ย พี่น้อง เอาพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อน รอบหน้าเฮาจั่งมาใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ มัน